กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะคะ ขออนุญาตตอบคำถามของท่านปานเทพนะคะ ในเรื่องของเงินกองทุนนะคะ สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่สำนักสำนักงานปปช.ได้รับงบประมาณในเรื่องเงินกองทุนมา หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ก็ได้ดำเนินการนะคะ ใช้จ่ายไป เก้าสิบห้า ล้านบาท ขออนุญาตนำเรียนท่านไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเลยนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรา สำนักงานปปช.เองก็ได้รับเงินงบประมาณกองทุนมา หนึ่งร้อย ล้านบาท แล้วก็ได้ได้มีการใช้จ่ายไป เก้าสิบสามจุดเก้า ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ได้รับเงินงบประมาณกองทุนมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็ได้ใช้จ่ายไป หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ สำหรับ ภารกิจหลักๆ หรือว่า ส่วนงานที่ทางกองทุนได้ดำเนินการให้การสนับสนุนนะคะ ส่วนใหญ่เลยเป็นการสร้างแล้วก็ขยายเครือข่ายในพื้นที่ให้มีการเฝ้าระวังการทุจริต คือกองทุนเองพยายาม ให้ความสำคัญลงไปในในตั้งแต่ระดับพื้นที่เลยนะคะ เพราะเราก็เชื่อว่าการการที่คนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เฝ้าดูในให้ความรู้วิธีการของกองทุนก็คือ เอ่อจะมีการให้ความรู้คนในพื้นที่ แล้วคนในพื้นที่ก็จะเกิดการเฝ้าระวัง เฝ้าระวังในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีการสร้างเครือข่ายเป็นเบาะแส ถ้ามีคนในพื้นที่เป็นเครือข่ายเบาะแส ซึ่งมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแล้ว และรู้ช่องทางกระบวนการที่จะให้เบาะแส นะคะ เราก็จะเป็นการเฝ้าระวังไปด้วยกันนะคะ สำหรับในเรื่องของ ในเรื่องของเงินสินบนรางวัลที่ท่านได้ได้ถามได้ได้เรียนถามไว้นะคะ ก็คือ สำนักงานปปช.เองนะคะ เราก็จะมี มีระเบียบการเงินรางวัลนะคะ แต่ว่าเงินรางวัลตัวนี้ไม่ได้ใช้เงินก้อนมานค่ะ เราก็จะใช้จากเงินกองทุน เงินกองทุนก็จะมีการมี วัตถุประสงค์ของกองทุนก็จะมีมีไม่ว่าในเรื่องของการให้การสนับสนุนภาคประชาชน แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการให้เงินสินบนรางวัลตัวนี้นะคะ ก็จะใช้จากเงินกองทุน ซึ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ไม่เกินเท่าไหร่ ค่ะ ขอขออนุญาตค่ะ คือสำหรับเงินเงินรางวัลนะคะ ก็คือตามระเบียบของสำนักงานปปช.เนี่ย ก็จะให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะจ่ายก็ก็จ่ายเมื่อทรัพย์สินที่มีผู้แจ้งเบาะแสนั้นน่ะ แจ้งมาที่สำนักงานปปช.แล้วก็ทรัพย์สินนั้นน่ะได้มีคำพิพากษาของศาลให้ตกเป็นของแผ่นดินแล้วนะคะ ผู้แจ้งเบาะแสก็จะได้รับเงินสินบนรางวัลเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีผู้ที่แจ้งเบาะแสแล้วก็ได้รับเงินรางวัลอันนี้ไปแล้วนะคะ จำนวน ข้อมูลเบื้องต้นนะคะก็คืออย่างน้อยเนี่ยค่ะหนึ่งท่านนะคะจะได้รับเงินรางวัลไปที่ประมาณห้าล้าน ห้าจุดแปด ล้านบาทนะคะอยู่ คุณเดชค่ะ ไม่เป็นไรก็ ซึ่งตัวนี้ก็ได้มีการจ่ายจากเงินกองทุนนะคะท่านตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่ช่วยในการขับเคลื่อนในเรื่องของการดำเนินการในด้านของการ ทำงานทางด้านของการตรวจสอบทรัพย์สินของทางสำนักงานปปช.ซึ่งนำไปสู่การดำเนินการในเรื่องของการร่ำรวยผิดปกติ เคสที่ทางมีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามานะคะก็มีการชี้ช่องจนสำนักงานปปช.เนี่ยสามารถดำเนินการเรียกร้องขอร้องขอให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดินนะคะแล้วผู้ที่แจ้งเบาะแสก็ได้รับเงินสินบนรางวัลอันนี้ไปนะคะก็ได้มีการเบิกจ่ายจากเงินกองทุนทางสำนักงานปปช.เองก็จะได้มีมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเงินสินบนรางวัลตรงนี้นะคะเพื่อให้มีผู้แจ้งเบาะแสและเป็นเครือข่ายแจ้งเบาะแสเข้ามาที่สำนักงานปปช.เพื่อให้ทรัพย์สินที่ ที่ถูก มีการดำเนินการไปนะคะสามารถเรียกกลับมา ตกมาเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินได้นะคะท่านขอบพระคุณค่ะ